สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้เฮียจะพามาพาชิงโชคนะครับกับนมข้นหวานคาร์เนชั่นนะครับผมชิงเงินรางวัลชิงของรางวัลนะครับเป็นทองคำนะครับ มูลค่ากว่า1ล้านบาทนะครับผมแต่ว่ามูลค่ารวมของทุกรางวัลเนี่ยรวมกว่า10ล้านบาทนะครับแต่รางวัลใหญ่เนี่ยเป็นทองนะครับ1ล้านบาทนะครับผมทำยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามในคลิปนะครับแต่ที่คุณจะต้องเตรียมก่อนชิงรางวัลนะครับสมมุติจะลุ้นรางวัลคือจะต้องเตรียม ฉลากอย่างนี้นะครับของคาร์เนชั่นนะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนแคมเปญนะครับลุ้นโชคที่อยู่ข้างๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นของรุ่นเก่านะครับจะไม่มีรหัสก็คือจะไม่สามารถที่จะส่งรางวัลชิงโชคได้นะครับรหัสจะอยู่ข้างในนี้นะครับเป็นตัวรหัสเลขอย่างที่2ก็คือที่ต้องเตรียมก็คือเป็นแบบฝาบีบนะครับก็ข้างในก็จะมีรหัสอยู่ข้างในนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามีแบบชิงโชคอย่างนี้หรือเปล่านะครับมูลค่ารางวัล10ล้านบาทนะครับสำหรับใครที่ ซื้อมาแบบนี้นะครับก็จะมีให้ add ไลน์เข้าไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีนะครับเดี๋ยวติดตามในคลิปนะครับว่าจะทำยังไงในการลุ้นโชคนะครับ
ครับวิธีการส่ง รหัสกับ คาร์เนชั่น นะครับก็ให้คนที่มี QR code แล้วอยู่ที่ข้างสลากนะครับข้างฉลากนะครับผมก็เดี๋ยวเราเปิดไลน์แล้วก็มาสแกน QR code กันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไลน์ขึ้นมาก่อนครับ เราเปิดไลน์ของเราขึ้นมานะครับหลังจากนั้นกดเพิ่มเพื่อนนะครับด้านบนเป็นรูปคนละบวกนะครับหลังจากนั้นกด QR code ครับ พอขึ้นมาเป็นหน้ากล้อง QR code แล้วให้เราไปจ่อที่ QR code ที่อยู่ข้างฉลากนี้นะครับ โอเคได้ละเพื่อนละ รอสักครู่ครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ โอเคเราขึ้นมาเรากดเข้าไปเลยครับ ลงทะเบียนนะครับเราต้องไปที่ลงทะเบียนก่อนแล้วก็ส่งรางวัลนะครับส่งรหัส เข้าสู่ระบบแล้ว หลังจากนั้นนะครับเข้ามาครั้งแรกนะครับเราจะต้อง ส่ง พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราพิมพ์เข้าไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้ว ก็กดถัดไปครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดลงทะเบียนร่วมสนุกนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์เขียนชื่อแล้วก็พิมพ์ชื่อแล้วที่อยู่แล้วก็กดยอมรับก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเรากดกัน โอเคเดี๋ยวเราพิมพ์ชื่อก่อน อยากให้ใช้เป็นชื่อจริงนะของเราเองเพราะว่า เวลารับสมมุติเราถูกรางวัลอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้คนตามชื่อแบบตามบัตรทะเบียนบ้านนะครับ ตามบัตรประจำตัวประชาชนรับรางวัลนะครับหลังจากพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วกดยอมรับนะครับทั้ง2ครั้งนะครับทั้งสองข้อนะครับที่เขาให้มานะครับกดลงทะเบียนครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับเราเอารหัสที่อยู่ใน ฉลากนะครับหรือว่าอยู่ที่ใต้ฝาลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ แล้วทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่าใช่ไหมนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็กดส่งรหัสเลยครับ โอเคครับแค่นี้เองนะฮะก็ถือว่าเราได้ร่วมสนุกแล้วนะครับผมตอนนี้คือสามารถร่วมลุ้นนะครับได้ถึงวันที่ 29 สิงหานะครับในเดือนนี้นะครับผมยังไงก็สำหรับคนที่ทานคาร์เนชั่นอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะส่งลุ้นของรางวัลได้นะรางวัลใหญ่เป็นทองคำนะครับมูลค่า 1 ล้านบาทนะครับจำนวน 3 รางวัลนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะอย่าลืมติดตามนะครับ ร่วมสนุกนะครับแล้วก็ อย่าลืมเก็บ ฉลากของคาร์เนชั่นที่เราส่งไปด้วยนะไม่งั้นก็คือถ้าได้ของรางวัลมาเราแบบ ไม่มี ฉลากไปเคลมเนี่ยก็คือไม่ได้สิทธิ์นะครับยังไงก็คือต้องเก็บฉลากที่เราส่งไปแล้วรหัสที่เราส่งไปแล้วด้วยนะครับผมครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ